สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับช่องอัด channel ครับ วันนี้ได้พาพี่พาน้องเฮา มาย่างเลาะหลิ้นเที่ยวงานวันลอยกระทงครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ อยู่ในเทศบาลตำบลวัดธาตุครับ ตอนนี้มีคณะ มีหมอลำด้วยครับ หมอลำ เดี๋ยวจะให้ผม ศิลปินผู้ไทยครับ หมอลำศิลปินผู้ไทยครับ นี่ครับ ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วครับ จะพาไปเบิ่งบรรยากาศ คนหลายครับ เวทีศิลปินผู้ไทยครับ ซุปีครับ ถือว่าเป็นหมอลำคณะใหญ่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่า สิเข้า 3 ทุ่มแล้วครับ ยังบ่ได้เปิดการแสดง เพราะว่ามันมีเวทีประกวดนางนพมาศอยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาประกวดแล้วนี่แหละ เขาจะให้รำครับ คนหลายครับ ด้านหน้าเวทีจะเป็นพวกขายแนวอยู่แนวกินครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มเบียร์ครับ ปุ๊ก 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 เคาะกระโปกกระโปก อันนี้ยัง ซี้นแห้งครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงไป ลอยกระทงนะครับเพราะข้างหน้าจะเป็นบึง นี่ไหม
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญหมายเลข
ตรงนี้จะเป็นซุ้ม
12 ค่ะ
ทางลง
คณะกรรมการอย่าเพิ่งลงนะคะ
ถือว่างามครับเพิ่นเฮ็ดโอ้สุดยอดเลยครับปีนี้ เป็นแสงไฟ เอองามดีเว้ย
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 น้องหลุย นางสาววิชยาสายสินปัจจุบันหลุยอายุ 19 ปีค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดยโสธร ร้านหญิงโฮมชุดไทย เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบพระคุณค่ะ
พอด้านหลังของ
และลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญหมายเลข 13 ค่ะ ดอกไม้เรามอบให้ตั้งแต่รอบนี้รอบแรกเลยนะคะสำหรับขวัญใจบึงหนองคายค่ะ
ตึก เทศบาลตัวนี้ เพราะว่าจะเป็นบึงครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 13 น้องบีม สุธิดาเครือแสง อายุ 23 ปีผู้ส่งเข้าประกวด
ฝั่งนู้นจะเป็นเวทีประกวดนางงามครับ
บ้าน 5ผู้สนับสนุนหลักโดย ร้านเทพปายำยักษ์หนองคายตลาดชิคชิคค่ะ
เออ
หมายเลข 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 น้องจูน สุทธิชาฐานพัฒน์ปัจจุบันน้องจูนอายุ 19 ปี บ้านหนอง
ที่ว่าจังหวัดหนองคายที่ว่าที่มีงานที่คนมาร่วมงานหลายที่สุดจะเป็นตำบลวัดธาตุนี่แหละครับ
และขอเชิญพบกับหมายเลข
คนหลายครับ
15 ค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นทางที่เขาย่างลงไปลอยกระทงกันครับ ทางพุ่นก็จะเป็นบึงกัน นี่ครับตรงนี้ถึงแล้วครับ อันนั้น สำหรับคนที่บ่มีกระทงก็ มาซื้อห้องหน้าได้นะครับมีกระทง หลายขนาดครับ20 บาท40 บาทก็มีครับ30ก็มีครับ อ๋อนี่กระทง20 บาท ว่าเขาเฮ็ด จัดแต่งสวยงามสุดยอด
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวด
อันนี้ครับทางลงครับ
นิชา
นี่นะครับ
ผู้ส่งเข้าประกวด
ถือว่าสวยงามครับสำหรับคนที่มาลอยกระทงคืนนี้
นิชาเดินทางมาจากจังหวัด
นี่ครับ โอ้ งามเลยครับ
ที่บึงหนองคาย
สุดยอดเลยครับ
ขอฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้น้องนิชาด้วยนะคะ
พู้นน่ะ กลางบึงก็จะมี
ขอบคุณค่ะ
ประดับด้วยไฟแสงสีครับ
เรียนเชิญหมายเลขต่อไปหมายเลข19ค่ะ
ครับ อันนี้ครับบรรยากาศ บึง ทางพู้นก็มีครับ ทางพู้นจะเป็น ไฟ คล้ายๆกับเรือไฟครับอยู่กลางบึงนะครับ
หมายเลข
โอเคครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ขอให้ ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ ครับ ครับขอบคุณครับฝากกดไลก์กด ติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับครับสวัสดีครับ